หยุดโกรธคือการเพิ่มเสน่ห์โดยไม่ต้องแต่ง
พระศาสดาบอกว่า ดูก่อนข้าบดี ธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกห้าประการเป็นไฉนคืออายุหนึ่ง วรรณะหนึ่ง สุขหนึ่ง ยศหนึ่งสวรรค์หนึ่ง อายุนี่เราก็อยากมีอายุยืนนะ วรรณะก็อยากวรรณะดีๆนะอ่าแล้วเราก็อยากมีสุขอยากมียศตายแล้วก็อยากไปสวรรค์ เนี่ยพระเจ้าบอกห้าอย่างเนี่ยหาได้ยาก ธรรมห้าประการนี้แลน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมห้าประการนี้ เราไม่ได้กล่าวว่า จะพึงได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนา นะ พระศาสดาบอกว่า ธรรมห้าข้อเนี่ย มันไม่ใช่ได้มาเพราะเหตุแห่งการปรารถนาอย่างเดียวหรือการอ้อนวอนอย่างเดียว ถ้าธรรมห้าประการนี้ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก จักได้เพราะเหตุแห่งการอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนาแล้วไซ ในโลกนี้ใครจะใครจะพึงเสื่อมจากอะไร ถ้าความปรารถนาเนี่ย ธรรมห้าประการเนี่ย มันเป็นไปเพราะเหตุแห่งความปรารถนา ในโลกนี้ใครจะเสื่อม ไม่มีใครเสื่อม ทุกคนก็อ้อนวอนปรารถนาเป็นหมดเนาะ แต่ทำไมคนในโลกนี้มีเสื่อมมีเจริญ พระองค์จึงบอกว่าดูก่อนข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการอายุ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินอายุ หรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุ อริยสาวกผู้ต้องการอายุ พึงปฏิบัติปฏิปทา อันเป็นไปเพื่ออายุเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้อายุอริยสาวกผู้นั้นย่อมได้อายุที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์เนี่ยดังนั้นถ้าต้องการอายุเนี่ยความมีอายุยืนไม่ใช่ เกิดจากการอ้อนวอนหรือความปรารถนา เราต้องสร้าง นะปฏิปทาก็คือเครื่องดำเนินไปหรือข้อประพฤติกายกับวาจา เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นเพราะข้อประพฤติกายกับวาจาก็คือการที่เราทำกรรมนั่นเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะดังนั้นเราก็ต้องสร้างกรรม ที่เป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งอายุ การจะมีอายุยืนทำอย่างไร นะจำได้ไหมอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกอะไร ไม่ฆ่าสัตว์นะเนี่ยปฏิปทาเพื่อการมีอายุยืนการได้มาซึ่งอายุ นั้นเราต้องงดเรื่องของปาณาติบาตวางท่อนไม้และสัตรา ถึงความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่อันนี้ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเราจะเป็นผู้มีอายุยืนแม้เราไม่ปรารถนาอายุมันก็จะยืนเพราะว่ามันมีการกระทำที่เป็นไปเพื่อสิ่งนั้น อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินวรรณะหรือแม้เพราะเหตุแห่งวรรณะ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวรรณะเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวรรณะที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้วรรณะ อริยสาวกนั้นย่อมได้วรรณะที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ วรรณะงามผิวพรรณงามต้องทำอย่างไร ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดือง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏเยอะเลยอืมอาจจะทำยากหน่อยแต่ถ้าพยายามก็น่าจะได้ ก็พยายามวาง วางใจให้เป็นอุเบกขาเรื่อยๆวรรณะนี่ได้ทั้งเป็นของทิพย์แล้วก็ของมนุษย์ด้วยนะ ปฏิปทาตัวเนี้ย อริยสาวกผู้ต้องการสุข ไม่อ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสุข หรือแม้เพราะเหตุแห่งสุขอริยสาวกผู้ต้องการสุขพึงปฏิบัติปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อสุขเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุขที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สุขอริยสาวกนั้นย่อมได้สุขที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์อริยสาวกผู้ต้องการยศไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินยศหรือแม้เพราะเหตุแห่งยศอริยสาวกผู้ต้องการยศพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ยศอริยสาวกนั้นย่อมได้ยศที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์ การได้ยศทำอย่างไร มีเรื่องของการละความตระหนี่อันเป็นมลทินการให้ทานนะ นี่ก็เป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งยศการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสวรรค์ หรือแม้เพราะเหตุแห่งสวรรค์ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์พึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สวรรค์อริยสาวกนั้นย่อมได้สวรรค์สุคติโลกสวรรค์ ทำอย่างไรได้บ้าง ศีลห้าก็ได้ กุศลกรรมบทสิบก็ได้ เรารักษาศีลห้านี้ก็เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์กุศลกรรมบทสิบเนี่ย ทำแล้วนี่ปรารถนาเทวดาทุกชั้นได้หมดเลย นะชั้นพรหมกายิกาอาภัสสละสุกินหเวหพละ ตั้งแต่พรหมชั้นรูปภพถึงอรูปภพ ใช้กุศลกรรมบทสิบได้หมด ชนผู้ปรารถนาอายุวรรณะยศเกียรติสวรรค์ความเกิดในตระกูลสูงและความเพลินใจ พึงทำความไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญ บัณฑิตผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยึดถือประโยชน์ทั้งสองไว้ได้คือประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในสัมปรายะ ผู้มีปัญญาท่านเรียกว่าบัณฑิตเพราะบรรลุถึงประโยชน์ทั้งสองนั้น คนเราเจริญสองทางได้ทั้งทางโลกและทางธรรม อุคคาบดีเนี่ยเขาได้ยินมาว่าพระผู้มีพระภาคบอกว่าผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ เขาก็เลย พยายามถวายของที่ เขามีอันเป็นของเลิศนะ เขาบอกว่าขาธนียาหารชื่อสาระปุพพกะของข้าพระองค์เป็นที่พอใจ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความกรุณา นะอาศัยความอนุเคราะห์รับขาธนียาหารของข้าพระองค์นั้นเถิดจากนั้นเขาก็ถวายลายเนื้อสุกรอย่างดี อาหารทอดด้วยน้ำมันอย่างดีข้าวสุก แห่งข้าวสาลีที่ขาวสะอาดมีกับมากมี เป็นชนะมากผ้าที่ทำในแคว้นกาสี เตียงตั่ง เครื่องลาดเครื่องลาดด้วยผ้าโกชาวผ้าขนแกะ เครื่องลาดเป็นดอกไม้เขาบอกว่าข้าพระองค์ ของทั้งหมดเนี่ย นะ มันเป็นที่พอใจของข้าพระองค์เนี่ยข้าพระองค์พอใจมันมากอืม เนี่ยเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดเครื่องลาดมีเพดานเครื่องลาดใหญ่มีหมอนข้างทั้งสอง ข้าพระองค์ย่อมทราบดีว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรแด่พระผู้มีพระภาคเตียงไม้จันทร์ของข้าพระองค์นี้มีราคาเกินกว่าแสนกหปณะ ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์รับเตียงรับของเหล่านี้ของข้าพระองค์ไว้ด้วยเถิดพระศาสดา ก็รับนะ ท่านคงพิจารณาเห็น บางอย่างแล้วล่ะก็เลยอนุเคราะห์รับให้ นะ จากนั้นพระองค์ก็อนุโมทนาว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ใดย่อมให้เครื่องนุ่งห่มที่นอนข้าวน้ำ และปัจจัยมีประการต่างๆด้วยความพอใจ ในท่านผู้ประพฤติตรงสิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้นย่อมเป็นของที่บริจาคแล้วสละแล้วไม่คิดเอาคืนบริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้ว ชื่อว่าให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจ จากนั้นพระองค์ก็ลุกจากอาสนะหลีกไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าอุคคบดี ชาวเมืองเวสาลีก็ทำกาละลง ถวายเสร็จตาย เนี่ย โชคดีแท้นะพระศาสดาถึงอนุเคราะห์รับหมดเลยจะถวายอะไรมารับรับรับอืม ให้ได้อานิสงส์ไว้ อืมเมื่อทำกาละแล้วเข้าถึงหมู่เทพชื่อ มโนมยะหมู่หนึ่ง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้นครสาวัตถีครั้งนั้น อุคคเทพบุตรมีวรรณะงาม เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วยืนณที่ควรข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่าดูก่อนอุคคะ ตามที่ท่านประสงค์สำเร็จแล้วหรือ อืมแสดงว่าเขาก็ปรารถนานะ อยากจะต้องการความสำเร็จในเรื่องของเนี่ยสุขยศอายุพวกเนี้ยนะอืม อุคคเทพบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตามที่ข้าพระองค์ประสงค์สำเร็จแล้ว พระเจ้าข้า ลำดับนั้นลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอุคคเทพบุตรด้วยคาถาว่า ผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดีผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมได้ ย่อมเข้าถึงสถานที่ อันประเสริฐ นรชนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดีให้ของที่ประเสริฐนรชนนั้นจะบังเกิดณที่ใดๆย่อมมีอายุ ย่อมมีอายุยืนมียศดังนี้ ถ้าใครปรารถนา ข้อธรรมห้าประการนี้ก็ลองสร้างเหตุกันดูนะ อีกอันหนึ่งที่พระองค์แนะนำก็คือเรื่องของศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะ หรือถ้าไม่มีข้อสุตตะก็สี่ข้อก็ยังได้ศรัทธาศีลจาคะปัญญานี้ก็ได้ นะ กุศลที่เราทำความดีที่เราทำเนี่ยให้เราพยายามทำสมาธิไปด้วยมันจะได้ส่งผล ส่งผลเร็วส่งผลไว นะ ถ้าเราไม่ได้ทำสมาธิเนี่ย กรรมที่ส่งผลเนี่ยอาจจะเป็นไปในอุปปัชชะหรืออปรปริยายะแปลว่าเวลาถัดมาและเวลาถัดมาอีกอืมอ่าเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันมาสร้างเหตุสมปรารถนา อืม ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเนี่ยมันสามารถรวมลงมาที่อานาปานสติเพียงอย่างเดียวได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเรามาประพฤติปฏิบัตินั่นคือเรามีศรัทธาในพระตถาคตแล้ว นะ และขณะที่เราทำสมาธิกายเราก็ไม่ผิดวาจาเราก็ไม่ผิดเราได้ศีลบริบูรณ์ขึ้นมา ถ้าเราทำสมาธิยี่สิบสี่ชั่วโมงศีลเราก็บริบูรณ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน กายวาจาเราก็ไม่ผิดยี่สิบสี่ชั่วโมง สุตตะเราก็ได้สุตตะจากพระองค์นะหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้นะเราได้สุตตะ จาคะนะ เราได้สละละนันทิเนี่ยเป็นจาคะในอารมณ์ จาคะ ธรรมธาตุที่เป็นขันธ์ห้า เราจาคะในส่วนรูปธาตุแล้ว วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทอง เรามาจาคะให้ประณีตขึ้นละเอียดขึ้นลึกขึ้น ก็คือการจาคะอารมณ์นะ จิตที่ไปรู้อารมณ์ต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ลมหายใจเนี่ยรีบละรีบทิ้งเลย ทิ้งแล้วก็อย่าพยายามเอาคืน นะ ทิ้งอารมณ์ไปแล้ว ไม่เอาคืนละอยู่กับลมดีกว่า ปัญญาก็มีอยู่ในตัวตรงนี้อยู่แล้ว การเห็นสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นรับรู้สิ่งใดขึ้นมานั่นคือเกิดตั้งอยู่รับรู้อยู่สักพักหนึ่งการรับรู้ตรงนั้นดับหายไป นั่นก็คือการดับไป การดับไปของลมหายใจหรือรูปการดับไปของนามธรรม จะเป็นเวทนาสัญญาสังขารก็ดีหรือวิญญาณ มันมีความเกิดดับมีขึ้นหายไปมีขึ้นหายไปอยู่ตลอด นั่นแหละคือสมุทัยกับนิโรธการเกิดและการดับการดูตรงนี้บ่อยๆซ้ำๆมันจะเข้าใจเรื่องของอนัตตา ความที่มันมีตัวขึ้นมาชั่วคราวแล้วก็ดับไป ตัวนี้เป็นปัญญินทรีย์เป็นปัญญาของเรา ทำให้เราเกิดปัญญาได้ปัญญา ปัญญาอันเป็นอริยะด้วย เรียกว่าเป็นนิพเพธิกะปัญญาปัญญาเครื่องเจาะแทง เจาะแทงกิเลสเจาะแทงความเข้าใจผิดความยึดถือโดยความเป็นตัวตนของเราจะหมดไป ทำซ้ำๆอยู่แค่เนี้ยสมถะก็คือ อารมณ์อันเดียวรู้ลมหายใจ วิปัสสนาก็คือเห็นการเกิดการดับนะนะอย่าไปเพลินกับความคิดทุกๆความคิดเกิดขึ้นมา ให้มองเป็นเศษหญ้าเศษไม้ ไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรรีบละไปทิ้งไป นั่นคือการที่เราทิ้งภพได้ กายคตาสติเป็นที่หลบภัยจากมาร มารจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ถ้าใครทิ้งความคิดได้ดีแล้วลองจดจ่อ อยู่ที่รอยต่อของความคิดความคิดมีปรากฏขึ้นอยู่ณขณะเนี้ยมันจะดับไปเมื่อไหร่เนี่ยให้เราสังเกตให้ทัน แล้วก็ความคิดต่อไปที่มันจะหลุดออกไปเนี่ยให้สังเกตให้ทันตั้งแต่เริ่มแรกเลย หลังจากความคิดหนึ่งดับเนี่ย ต่อไปมันจะไปเป็นอะไรมันจะไปอยู่ในกายหรือไปอยู่ในความคิดต่อไป ถ้าอยู่ในกายเราก็เลี้ยงเอาไว้ ให้ดำรงอยู่ให้มากยิ่งมากยิ่งนานยิ่งได้อุปนิสัย ในการทิ้งภพ <coughs> เดี๋ยวเราค่อยออกจากสมาธิมา เป็นยังไงช่วงสั้นๆได้ลองทำดู ดีขึ้นกันไหม <laughs> พัฒนาทีละนิดทีละนิดนะ อาจจะน้อยไม่ทันใจแต่ก็ได้ทุกครั้งที่ทำความเพียร ไม่มีการไม่ได้ พระศาสดาบอกว่าเพียงแค่ลัดนิ้วมือ งอนิ้วมือเข้ามาแค่นี้ก็ มีคุณมหาศาลละ และการเห็นอนิจจสัญญาเนี่ยชั่วลัดนิ้วมือเนี่ยอย่างเวลาเรานั่งรู้ลมหายใจเราเห็นไหมว่า จิตที่มันรู้ลมเนี่ยมันแปรเปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เที่ยง เนี่ยตอกย้ำเห็นถึงความไม่เที่ยงของจิตเนี่ย นี่เรากำลังเห็นอนิจจสัญญานะสัญญาในความไม่เที่ยง มีอานิสงส์ไล่ลงไปทุกระดับเลย มากกว่าเจริญเมตตามากกว่าการรักษาศีล มากกว่าการถึงสรณะ อ่าเดี๋ยวตั้งใจลองใหม่ อ่าลองใหม่ห้านาทีแก้ตัว อืม <laughs> แก้ตัวจากเมื่อสักครู่หนึ่งอาจจะ ละความเพลินได้ไม่ดีนักอย่าให้ความคิดมันไหลไป เกินหนึ่งวินาที นะ หรือ สองสาม วินาทีไหลไปปุ๊บให้รู้ตัวเลย แล้วรู้ลมเข้าไว้ พอใจที่จะอยู่กับลม นะให้มีความสุขในการอยู่กับลม พวกเราก็ออกจากสมาธิมา เป็นอย่างไรรอบสองดีขึ้นไหมดีขึ้น ก็ยังดี ก็ทำกันบ่อยๆนะ มันทำเรื่อยๆจะนั่งรถนั่งเรือ รถโดยสาร เดินทางไปไหน หรืออยู่ในที่ทำงานอยู่ที่บ้านเราก็พยายามระลึกถึงเรื่อยๆนะ จะได้เป็นธรรมวิหารีผู้อยู่ด้วยธรรม มีธรรมเป็นเครื่องอยู่อานาปานสติกายคตาสติของเรา เราทำแค่นี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยธรรมละ นะได้รับอานิสงส์และความปรารถนาอะไรของเราก็จะ สำเร็จดังนั้นการสำเร็จสมปรารถนานั้นขึ้นอยู่กับการสร้างเหตุเมื่อเราสร้างเหตุดีสร้างเหตุถูกต้องแล้วเนี่ย พระศาสดาก็บอกให้ตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต ความปรารถนาของเราก็จะสำเร็จเป็นไปตามนั้น ก็คงฝากข้อธรรมและก็ข้อประพฤติปฏิบัติให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ และมาประพฤติธรรมธรรมจริยายะมามาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะ มาสร้างกุศลกุศลกริยายะมาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ พระศาสดาบอกว่า ดูก่อนข้าบดี ธรรมห้าประการนี้น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกห้าประการเป็นไฉนคืออายุหนึ่ง วรรณะหนึ่ง สุขหนึ่ง ยศหนึ่งสวรรค์หนึ่ง อายุนี่เราก็อยากมีอายุยืนนะ วรรณะก็อยากวรรณะดีๆนะอ่า แล้วเราก็อยากมีสุขอยากมียศตายแล้วก็อยากไปสวรรค์ เนี่ยพระเจ้าบอกห้าอย่างเนี่ยหาได้ยาก ธรรมห้าประการนี้แลน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมห้าประการนี้ เราไม่ได้กล่าวว่า จะพึงได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนา นะ พระศาสดาบอกว่า ธรรมห้าข้อเนี่ย มันไม่ใช่ได้มาเพราะเหตุแห่งการปรารถนาอย่างเดียวหรือการอ้อนวอนอย่างเดียว ถ้าทำห้าประการนี้ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก จักได้เพราะเหตุแห่งการอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนาแล้วไซ ในโลกนี้ใครจะใครจะพึงเสื่อมจากอะไร ถ้าความปรารถนาเนี่ย ทำห้าประการเนี่ย มันเป็นไปเพราะเหตุแห่งความปรารถนา ในโลกนี้ใครจะเสื่อม ไม่มีใครเสื่อม ทุกคนก็อ้อนวอนปรารถนาเป็นหมดเนาะ แต่ทำไมคนในโลกนี้มีเสื่อมมีเจริญ พระองค์จึงบอกว่าดูก่อนข้าบดี อริยสาวกผู้ต้องการอายุ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินอายุ หรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุ อริยสาวกผู้ต้องการอายุ พึงปฏิบัติปฏิปทา อันเป็นไปเพื่ออายุเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่ออายุที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้อายุอริยสาวกผู้นั้นย่อมได้อายุที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์เนี่ยดังนั้นถ้าต้องการอายุเนี่ยความมีอายุยืนไม่ใช่ เกิดจากการอ้อนวอนหรือความปรารถนา เราต้องสร้าง นะปฏิปทาก็คือเครื่องดำเนินไปหรือข้อประพฤติกายกับวาจา เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นเพราะข้อประพฤติกายกับวาจาก็คือการที่เราทำกรรมนั่นเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะแต่นั้นเราก็ต้องสร้างกรรม ที่เป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งอายุ การจะมีอายุยืนทำอย่างไร นะจำได้ไหมอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกอะไร ไม่ฆ่าสัตว์นะเนี่ยปฏิปทาเพื่อการมีอายุยืนการได้มาซึ่งอายุ นั้นเราต้องงดเรื่องของปาณาติบาต วางท่อนไม้และสัตรา ถึงความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ อันนี้ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเราจะเป็นผู้มีอายุยืน แม้เราไม่ปรารถนาอายุมันก็จะยืน เพราะว่ามันมีการกระทำที่เป็นไปเพื่อสิ่งนั้น อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินวรรณะ หรือแม้เพราะเหตุแห่งวรรณะ อริยสาวกผู้ต้องการวรรณะพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวรรณะ เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อวรรณะที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้วรรณะ อริยสาวกนั้นย่อมได้วรรณะที่เป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ วรรณะงามผิวพรรณงามต้องทำอย่างไร ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดือง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏเยอะเลยอืมอาจจะทำยากหน่อยแต่ถ้าพยายามก็น่าจะได้ ก็พยายามวาง วางใจให้เป็นอุเบกขาเรื่อยๆวรรณะนี่ได้ทั้งเป็นของทิพย์แล้วก็ของมนุษย์ด้วยนะ ปฏิปทาตัวเนี้ย อริยสาวกผู้ต้องการสุข ไม่อ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสุข หรือแม้เพราะเหตุแห่งสุขอริยสาวกผู้ต้องการสุขพึงปฏิบัติปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อสุขเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสุขที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สุขอริยสาวกนั้นย่อมได้สุขที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์อริยสาวกผู้ต้องการยศไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินยศหรือแม้เพราะเหตุแห่งยศอริยสาวกผู้ต้องการยศพึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศเพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อยศที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้วย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ยศอริยสาวกนั้นย่อมได้ยศที่เป็นของทิพย์หรือของมนุษย์ การได้ยศทำอย่างไร มีเรื่องของการละความตระหนี่อันเป็นมลทินการให้ทานนะ นี่ก็เป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งยศการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์ ไม่ควรอ้อนวอนหรือเพลิดเพลินสวรรค์ หรือแม้เพราะเหตุแห่งสวรรค์ อริยสาวกผู้ต้องการสวรรค์พึงปฏิบัติปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์เพราะปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อสวรรค์ที่อริยสาวกนั้นปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้สวรรค์อริยสาวกนั้นย่อมได้สวรรค์สุคติโลกสวรรค์ ทำอย่างไรได้บ้าง ศีลห้าก็ได้ กุศลกรรมบทสิบก็ได้ เรารักษาศีลห้านี้ก็เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์กุศลกรรมบทสิบเนี่ย ทำแล้วนี่ปรารถนาเทวดาทุกชั้นได้หมดเลย นะชั้นพรหมกายิกาอาภัสละสุกินหเวหพละ ตั้งแต่พรหมชั้นรูปภพถึงอรูปภพ ใช้กุศลกรรมบทสิบได้หมด ชนผู้ปรารถนาอายุวรรณะยศเกียรติสวรรค์ความเกิดในตระกูลสูงและความเพลินใจ พึงทำความไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญ บัณฑิตผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมยึดถือประโยชน์ทั้งสองไว้ได้
หนึ่ง อายุยืนเว้นจากการฆ่าสัตว์มีเมตตากรุณา สอง วรรณะงามไม่โกรธไม่คับแค้นไม่ฉุนเฉียว สาม ความสุขปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเช่น ศีลสมาธิ สี่ ยศได้จากการละความตระหนี่ ห้า สวรรค์ ได้จากการรักษาศีลห้า